สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง พบกับครูนัทในวิชาสังคมนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะมาสรุปสาระสำคัญ เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิ่งแวดล้อมรอบตัว แบ่งออกเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้างนักเรียนก็เขียนใส่มานะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น มีอะไรบ้าง และทรัพยากรธรรมชาติอ่า ที่เรารู้จักก็มีป่าไม้ สัตว์ป่า แร่ อากาศ ก๊าซธรรมชาติ นักเรียนก็เขียนมาให้ครบนะคะ อ่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมก็เช่น เกิดจากมนุษย์ เช่น การทิ้งขยะลงน้ำทำให้น้ำเน่าเสีย เกิดจากธรรมชาติ เช่น ฝนตกหนักจนน้ำท่วม นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนข้างล่างสุดเลย ในวัยของนักเรียนสามารถช่วยดูแลจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนได้อย่างไรบ้าง นักเรียนสามารถค้นคว้าได้จากหนังสือเรียนของเรานะคะ หน้าต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก จะเป็นช้อยทั้งหมดสิบข้อนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เมื่อนักเรียนทำทั้งสองหน้าเรียบร้อย นักเรียนถ่ายรูปส่งในไลน์ของครูประจำชั้นได้เลยค่ะ